สวัสดีค่ะ ครัวยายเหมียววันนี้นำเสนอเมนูผัดเผ็ดปลาสวายจ้า มาเมือวิธีเลยค่ะนำเนื้อปลาที่สามีแล่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาทอดนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะคะกรอบนอกนุ่มในจ้า เครื่องปรุงยายเหมียวก็จะใช้พริกกระชายพริกไทยอ่อนใบมะกรูดนะคะ และก็จะมีพริกแกงเผ็ดกระเทียมสับมะเขือเปราะแล้วก็ใบโหระพาจ้า
อ่า
และก็เนื้อปลาที่เราทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตั้งกระทะขึ้นเลยค่ะ เราก็จะนำกระเทียมและพริกแกงลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ เหตุผลที่ยายเหมียวใช้กระเทียมด้วยเพราะว่าเพื่อดับกลิ่นคาวปลานะคะกลิ่นปลาสวายเขาจะมีกลิ่นที่รุนแรงนิดนึงนะคะ เนี่ยเราจะใช้กระเทียมลงไปผัดให้เกิดกลิ่นหอมเลยนะคะ พอผัดให้เครื่องแกงมีกลิ่นหอมแล้วปรุงด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มีซอส ฝาสีเขียว ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ผงชูรสเล็กน้อย ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยมีแต่เล็กน้อยเบิดเลยค่ะยายเหมียวใส่แค่อย่างละครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ พยายามอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ไปชิมไปเพราะมันแห้งลงจักหน่อยแล้วยายเหมียวก็เติมน้ำนิดหน่อยพอขลุกขลิกค่ะนำพวกเครื่องต่างๆนะคะ ลงไปผัดโคเลโคเลให้เข้ากัน เราจะไม่เอาเนื้อปลาใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเละหรือมันสีแตกชิ้นปลาสีบ่งามจะเอาบะเขือลงไปผัดพร้อมกันเลยค่ะ พอผักสลดเรียบร้อยดีแล้วเราจะนำเนื้อปลาลงไปใส่ค่ะ แล้วก็ใส่หัวละพาลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็คูเลคูเลผัดให้เข้ากันนะคะ อย่าผัดแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะตักข้าวรอเลยเด้อจ้านี่กับแกล้มกะดีเด้อจ้านี่เป็นจังไดน่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ชมคลิปมาจนถึงช่วงสุดท้าย ไม่กดข้ามโฆษณา พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ